ก็สวัสดีทุกคนนะฮะสำหรับวันนี้นะมีกิจกรรมมาใหม่นะครับ เรียกว่ากิจกรรมไหมกิจกรรมนั่นแหละนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยเดี๋ยวผมจะมาเปิดตัวละครใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นสายวิศวะอารุกินะครับหรือตัวนี้น่าสนใจมาก ดูจากโมเดลแล้ว ชอบอ่ะผมชอบนะ เป็นสายแบบปุ้งปังปุ้งป้างน่าจะมันนะครับ เดี๋ยวไปดู skill ก่อนแล้วกันนะครับ มาดูที่ passive กันเลยนะฮะเมื่อใช้อ่า Active Skill นะครับ ก็คือใช้พวก skill หนึ่ง สอง หรือว่า ulti นั่นแหละนะครับ มีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบเผาไหม้นะครับ สร้างความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีก็ถือว่า โอเคนะ เหมือนเป็นสาย damage pure ๆเลยนะฮะ ต่อไป skill ที่หนึ่งนะ โอเค เพิ่ม โอ้ ถือว่าจัดอยู่นะ โจมตีเป้าหมายเป็นเป้าหมายเดี่ยวเนาะ แล้วก็มีไฟฟ้าช็อต ไฟฟ้าช็อตได้รับความเสียหายทะลุผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทะลุโล่ก็คือตีตัวโล่เนี่ย ก็จะมี damage ทะลุโล่ไปเลยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับน่าจะเป็นตัวตีโล่ ถ้าเข้าใจไม่ผิด skill ที่สองนะครับ สร้างความเสียหายเท่านี้ เป็นเป้าหมายเดี่ยวอีกแล้ว ไม่ได้แรงนะ แต่ว่ามี stun ปึ๊บ หนึ่ง turn สอง turn อ่ะ เลเวลสองมี stun น่าจะเป็นตัว พี วี พี ดูทรงแล้วจะมาเป็นตัว พี วี พี แต่ว่ามันเป็นตัวเป้าเดี่ยวอะ อืม ไม่รู้จะคุ้มไหมแต่ เดี๋ยวดู ulti อ่า ทำ damage ทั้งหมด หกร้อยสี่ หกร้อยสี่เหรอ มันดูเหมือนจะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะ มีไฟฟ้าช็อตที่มีตี ตีผ่านโล่ได้ แล้วก็มี stun แล้วก็มีเผาไหม้ อืม รวมๆแล้วก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวต้องไปดูตอนใช้จริงอาจจะอาจจะเก่งนะ เดี๋ยวมาเปิดดูกันก่อนเลยว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องกิจกรรมอีก เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ซื้อลุงไหม ไม่ลุง ผ่านเลยแล้วกัน โอ้มีแค่ทองเดียวเองอะ ทองที่ผมอยากได้นั้นก็คือ ปึ๊บ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าหลุดเลทนะ มันจะมาเร็วไปปะ มาเร็วไปไหมอะ
悪しき者は。
ปุ้ง
私の才能が必要だと？
อะไรอะพร้อมจ่ายค่าจ้าง เฮ้ยอันนี้มาใหม่ปะ
報奨はしっかり用意されてるんだろうな。
เฮ้ยมาเร็วมาก เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดผมเสีย ผมเสียประมาณหกใบเองนะ เพราะว่าสิบสี่ใบนี้ผมเป็นใบฟรีใช่ไหม ผมจ่ายหกใบเพิ่ม เพิ่มแค่หกใบเองอะ มาเร็วมากเลยนะ อืม แล้วผมมี อื้อหือ ผมยังเหลือเฟืออยู่เลย แล้วก็อีกอันนึงเป็นน้องเอวาที่เป็นตู้นะครับ กลับมานะ ใครที่ไม่มีตัวตีบอสก็เอาน้องไปเล่นได้นะ ค่อนข้างแรง ตีบอสเดี่ยวค่อนข้างแรงเลยแหละนะครับ น่าสนใจมากๆ อืม แต่ผมมีหมดละนะ
エリカ。
ตอนนี้ก็อ่ะ อัปเดตกันหน่อย อุ้ยนะครับ ตัวละครเราก็มีครบแบบหมดละ เรียบร้อยนะครับ รวมน้องอารุกิที่เป็นตัวใหม่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาปั้นที่หลัง ตอนนี้เก็บไว้ก่อน
夜は星が
ส่วนกิจกรรม ขอดูหน่อยมันเป็นยังไง กิจกรรมรอบนี้รู้สึกว่าน่าจะไม่ได้มีตัวใหม่มาใช่ไหม
私、よく努力家と言われるんですが、
อันนี้เป็นพาร์ทนะครับ อ่าดูร้านค้าหน่อย
実は負けず嫌いな。
ชิ้นส่วน
お疲れ様です。
โซเฟีย อารุกิ เอวา อ๋อ เป็นตัวเก่านะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงเป็นไอตัวแรคคูนปะ ไม่รู้เรียกตัวอะไร ไม่ค่อยมีอะไร เหมือนเดิมนะ ของเหมือนเดิม ชิ้นส่วนก็มีตัว มีตัวใหม่แค่ตัวเดียว แปลว่าตัวละครใหม่ มีแค่นี้
こう見えて私は学業成績はよ。
นะฮะ แล้วก็ quest ก็เหมือนเดิมนะ
ここで提示されたミッションをこなすこと。
อ่า เล่นด่าน อันนี้เป็นด่านเนื้อเรื่องนะ ผมเรียกว่าด่านเนื้อเรื่องแล้วกันเนาะ เล่นอันนี้จบแล้วก็มาตีบอสนะครับ เดี๋ยวขอดูบอสหน่อย ขอแง้มดูบอสนิดนึงว่าบอสเป็นยังไง แบบรวดเร็ว
ここで提示されたミッションをこ。
ตึ๊บ
私、
บอส อ๋อ บอสยังไม่เปิด
難しいことはさっぱりわからないんで。
เราอาจจะต้องตีด่าน ด่านเนื้อเรื่องก่อนแล้วค่อยตีบอส
ここではミッションの確認と
อืมโอเคเดี๋ยวผมค่อยมาตี
報酬。
私には。
มีอะไรเข้ามาอีกไหม เดี๋ยวขอเช็คดู
夜は星が綺麗だな。
นิดนึงนะฮะ หลักๆตอนนี้ยัง
なんだ、
ไม่ค่อยมีอะไรเข้ามามีแค่กิจกรรม
我が星。
私、
นี้ สิบสี่วันสองอาทิตย์
よく。
อย่างเดียวไม่มีอะไรละ
実は、
ปึ๊บเข้ามาดูหน้านี้หน่อย
過去のことは。
อืม new มีแต่เดือนเก้า เดือนเก้าทั้งนั้นเลย โอเค โอเค ไม่มีอะไรเข้ามาใหม่
悪いが慣れ合いをする。
นะครับ เช็คร้านค้านิดนึงนะครับ
遅くまでご苦労様です。
สำหรับ ร้านค้านี้ยังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะปั้นตัวน้องอารุกิเนี่ยมาลองเล่นดูว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขอรู้กิจกรรมก่อนละกัน
ヘレナか。我がいずれ追い抜かす相手だ。
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
今はまだかなわんがな。
สวัสดีจ้า